สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการคูณเลขหลักใกล้ๆตัวเลขที่ใกล้ๆหลักร้อยนะคะ กับตัวเลขที่ใกล้ๆหลักพัน แบบเร็วขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เร็วขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย แต่ว่ามีข้อแม้ว่าการคูณแบบนี้ต้องคูณเลขที่ใกล้ๆกับหลักร้อย แล้วก็ใกล้ๆกับหลักพันนะคะ เพราะถ้าห่างมากเนี่ยมันจะเสียเวลามากกว่าการคูณปกตินะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่บีนำมาให้วันนี้นะคะ ข้อแรก 91 คูณ 98 แบบนี้นะคะ ใกล้ๆหลักร้อยนะคะ 91 กับ 98 ก็ไม่ห่างจากร้อยมากใช่ไหมคะ ใกล้ๆหลักร้อย แบบนี้ เราเขียนร้อยตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ร้อย เราจะต้องลบตัวที่เราต้องการจะนำมาคูณเนี่ยค่ะ ลบออกจาก 100 อย่างตัวนี้ 100 ลบ 91 100 ลบ 91 ได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ 100 ลบ 98 100 ลบ 98 ได้เท่าไหร่ ใส่ไว้ตรงนี้นะคะ นี่ 100 ลบ 91 เท่ากับ 9 ใช่ไหมคะ เราใส่ไว้ตรงนี้ก่อน 9 100 ลบ 98 เท่ากับ 2 แบบนี้นะคะ ต่อไป ขีดทะแยงแบบนี้ เราก็เอา 91 ลบ 2 แล้วก็ 98 ลบ 9 ลบในแนวทะแยงแบบนี้นะคะ ซึ่งคำตอบมันจะได้เท่ากันได้เท่าไหร่เราจะเขียนพักไว้ก่อนนะคะ จากตรงนี้ 91 ลบ 2 ได้ 89 นะคะ แล้วก็ 98 ลบ 9 ก็ได้ 89 เหมือนกัน เราก็จะเขียนพักไว้ก่อนนะคะ 89 ตรงนี้เขียนพักไว้ก่อน ต่อไปเรามาดูเลขที่ได้จากการลบตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็น 9 กับ 2 เราเอา 9 กับ 2 มาคูณกันเลยนะคะ 9 คูณ 2 9 คูณ 2 ได้ 18 นะคะ ตรงนี้ได้ 18 9คูณ2ได้ 18 ต่อไปเราก็จะหาคำตอบเลยนะคะ คำตอบก็คือ อย่างอันนี้เป็นเลขหลัก 10 นะคะ เลขหลัก 10 เลข 2 หลัก เราจะไม่แบ่งเป็นหลักหน่วยหลัก 10 หลักร้อยนะคะ เราจะแบ่งเป็นส่วนท้ายกับส่วนหน้า ส่วนท้ายกับส่วนหน้านะคะ แบบนี้ ตัวที่เรานำมาคูณกันจำนวนที่เรานำมาคูณกันที่เราได้ 18 ตรงนี้เราจะเอามาใส่ไว้ที่ส่วนท้าย ส่วนท้ายเราจะใส่เลขได้ 2 ตัวนะคะ ถ้าเป็นหลัก 10 เราจะใส่เลขได้ 2 ตัว แล้วก็ส่วนหน้าก็คือใส่เลขทั้งหมดเลยนะคะ อย่างตรงนี้ 18 ใช่ไหมคะ 18 ที่ได้จากผลคูณเราก็เอามา ใส่ไว้ที่ตรงนี้ 18 เลย 2 ตัวไม่ต้องทดนะคะ เพราะว่าส่วนท้ายเราใส่เลขได้ 2 ตัว และส่วนหน้าเราก็ใส่เลขทั้งหมด ส่วนหน้าก็คือตัวเลขที่เราหาได้ข้างต้นนะคะ ก็คือการเอา 91 มาลบ 2 98 มาลบ 9 ลบทะแยง 2 ฝั่งเนี่ยได้เท่ากันคือ 89 แล้วก็ เอามาไว้ในส่วนหน้านะคะ 89 ได้ออกมาเป็นคำตอบนะคะ 8,918 เป็นคำตอบนะคะ ตอบ 8 ข้อนี้ตอบ 8,918 นะคะ ต่อไปเรามาดู เลขที่ห่างจาก 100 มาสักนิดนึง นะคะเป็น ห่างลงมาจาก 90 เหลือลงมาสัก 8 80 นะคะก็ยังพอคูณได้อยู่นะคะ แล้วเดี๋ยว B จะตั้งเป็น 82 คูณ 91 นะคะ เราจะเอา 100 มาลบออกนะคะ ทั้ง 2 ตัว 100 ลบ 82 100 ลบ 82 เท่ากับ 18 นะคะ แล้วก็ 100 ลบ 91 100 ลบ 91 ได้ 9 นะคะ ต่อไปเราก็เอา 82 มาลบ 9 91 มาลบ 18 ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวเราเขียนพักไว้ก่อน 82 ลบ 9 82 ลบ 9 ได้ 73 นะคะ แต่เขียนพักไว้ก่อน ตรงนี้ว่าได้ 73 ตรงนี้ 91 ลบ 18 ก็จะได้เท่ากันนะคะ คือ 73 เหมือนกัน แล้วเราก็นำ 18 มาคูณกับ 9 ตรงนี้นะคะ 18 มาคูณกับ 9 ตรงนี้ 10 คูณ 9 90 8 9 72 162 นะคะ ตรงนี้จะได้ 162 18 คูณ 9 ได้ 162 เราก็มาหาคำตอบกันเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะแบ่งเป็นส่วนท้ายกับส่วนหน้านะคะ ส่วนท้ายเลขหลัก10เราจะใส่ได้2ตัว ส่วนท้ายก็คือ ผลคูณของ ตัวที่เราลบมาเอามาคูณกันได้ตรงนี้นะคะ ได้ 162 มันมี3ตัวแต่เราใส่ได้แค่2ตัว 162 แล้วก็ใส่ได้แค่ 62 นะคะ 1 แล้วก็ ทดไว้นะคะ และตัวหน้าที่ได้จากการลบทะแยง ตัวหน้าคือ 73 ใช่ไหมคะ ส่วนหน้า 73 บวกกับ 1 ที่ทดไว้เป็น 74 นะคะ 73 บวก 1 ที่ทดไว้เป็น 74 74 เราก็จะใส่ไปเลยค่ะ 74 ก็ได้ค่ะเป็นคำตอบนะคะ 7,462 นะคะข้อนี้ตอบ 7,462 ต่อไปเราจะดูเลข หลักร้อยบ้างนะคะ เลข3หลักหลักร้อยกันบ้าง อันนี้หลัก10นะคะ ต่อไปหลักร้อย เดี๋ยวบีจะตั้ง 991 คูณ 986 นะคะ 991 คูณ 900 986 991 คูณ 986 อันนี้เราจะต้องเอามาลบออกจาก 1,000 นะคะ เอา 1,000 มาลบ ตัวที่เราจะหา 1,000 ลบ 991 1,000 ลบ 991 ตรงนี้ได้ 9 นะคะ ลบมาเหลือ 9 แล้วก็ 1,000 ลบ 986 1,000 ลบ 986 เหลือ 14 นะคะ แล้วก็ลบทะแยงเหมือนเดิมนะคะ 991 ลบ 14 986 ลบ 9 ผลออกมาเท่าไหร่เดี๋ยวเราเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ 991 ลบ 14 ได้ 977 นะคะ จะเขียนไว้ตรงนี้ก่อน 986 ลบ 9 ก็ได้เท่ากันนะคะ 977 ต่อไปเราจะเอา 9 มาคูณ 14 หาผลคูณของ 9 คูณ 14 ตรงนี้นะคะ 90 บวก 94 36 126 นะคะ ผลคูณได้ 126 ได้ 126 แล้วก็จะมาหาคำตอบเลยนะคะ คราวนี้เป็นเลขหลักร้อยนะคะ เลข 3 หลัก มันจะมีส่วนท้ายส่วนหน้าเหมือนกันใช่ไหมคะ ส่วนท้ายถ้าเป็นหลัก 10 หรือ 2 หลัก ส่วนท้ายเราใส่ได้เลขได้แค่ 2 ตัวนะคะ ถ้าเกิน 2 เราต้องทดไว้เอาไปบวกกับส่วนหน้าใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็น 3 หลัก เป็นหลักร้อย เราใส่เลขส่วนท้ายได้ 3 ตัวนะคะ ใส่ได้ 3 ตัวไม่ต้องทดนะคะ อันนี้ผลคูณออกมาเป็น 126 เราก็ใส่ไปเลยค่ะ 3 ตัว 126 ไม่ต้องทดนะคะ แล้วก็ตัวหน้าส่วนหน้าที่เราจะใส่คือผลลบที่เราหาไว้แล้ว 977 แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ 977 ก็ได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ 997,126 นะคะคำตอบ ดูอีกสักข้อหนึ่งนะคะ หลักร้อยเลข 3 หลัก เอาหลัก 800 บ้าง 899 คูณ 950 คิดเลขสดๆเลยนะคะ 899 คูณ 950 เราจะเอามาลบออกจาก1,000นะคะ ลบออกจาก1,000 1,000ลบ899 1,000ลบ899ได้101หรือ101นะคะ 1,000ลบ950ได้50นะคะ ลบทะแยงนะคะ950ลบ101 899ลบ50ได้เท่าไหร่เดี๋ยวเขียนพักไว้ก่อน899ลบ50ได้849นะคะ เขียนไว้พักไว้ก่อน849ตรงนี้ ต่อไปเรามาหาผลคูณของ101คูณ50คูณ5ได้5,050นะคะตรงนี้ ผลคูณได้5,050ตรงนี้นะคะเราก็จะมาหาคำตอบเลย เลข3หลักนะคะ เลขหลักร้อย ส่วนท้ายเราใส่เลขได้3ตัว ผลคูณได้4ตัวใช่ไหมคะ 5,050 แล้วก็ใส่ได้แค่3ตัวคือ050ตรงนี้นะคะ5เราทดไว้ค่ะ5ทดไว้นะคะ แล้วก็ส่วนหน้าเราจะต้องใส่ ผลลบที่เราได้คือ849 849มาบวกกับ5ที่ทดไว้849บวก5 849บวก5ได้854 854นะคะ ก็ใส่ไปเลย854ก็จะได้คำตอบนะคะ ตรงนี้เป็นคำตอบ 854,050นะคะคำตอบ แล้วข้อนี้บีจะทำให้ดูเป็น ตัวอย่างนะคะทำให้เห็นว่า ทำไมเราควรจะเป็นตัวเลขใกล้ๆใกล้ๆหลักร้อยกับใกล้ๆหลักพันนะ900 800อะไรประมาณนี้ไม่700ก็ไม่ควรแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะ ตรงเนี้ยมันจะต้องมาหา คูณต้องคูณเยอะนะคะ อย่างเช่นบีจะยกตัวอย่างให้ว่าอย่างสมมุติเราหา46คูณ32หา46คูณ32ซึ่งมันห่างจากร้อยนะคะ ห่างจากร้อยมาเยอะ แล้วเรามาใช้วิธีนี้หาได้เหมือนกันค่ะ ผลคำตอบก็ออกมาได้เหมือนกัน หาได้เหมือนกัน แต่มันช้าและเสียเวลานะคะ จะทำให้ดู แบบนี้นะคะ 46 คูณ 32เราก็เอา100มาลบ100ลบ46 100ลบ46เหลือ54 100ลบ32เหลือ68คูณทะแยง ผลลบ46ลบ68 32ลบ54ตรงนี้มันน้อยกว่ามันจะต้องได้เลขติดลบนะคะ แล้วก็เอาอันนี้เอาตัวมากกว่าลบไปเลย54ลบ32ได้22นะคะแต่มันจะต้องติดลบละคำตอบ แล้วก็เขียนไว้ ก่อน ลบ22เขียนไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเรามาหาผลคูณของ54กับ68หาผลคูณนะคะ5 6 30 8 4 32 8 5 40 6 4 24 40กับ24เป็น64ตรงนี้ก็จะได้2ทด3 64บวก3เป็น67 17ทด6 36ตรงนี้จะได้ ผลคูณ54คูณ68ได้3,672นะคะ3,672เรามาหาคำตอบเขียนคำตอบก่อน อย่าสับสนนะคะ ถ้าเป็นการคูณการปกติหน้าคูณหน้าหลังคูณหลังหน้าคูณหลัง หน้าคูณหลังหลังคูณหน้าแบบนี้ เราจะแบ่งเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยซึ่งหลักหน่วยหลักสิบใส่เลขได้แค่ตัวเดียวนะคะต้องทดทดทดไปเรื่อยๆนะคะแบบนี้แต่ถ้าการหาแบบนี้ เราไม่ได้แบ่งเป็นหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนะคะเราแบ่งเป็นส่วนหลังกับส่วนหน้าส่วนท้ายกับส่วนหน้า ถ้าหลักสิบส่วนหลัง ส่วนท้ายเนี่ยเราใส่ได้เลขได้2ตัวส่วนหน้าเราก็ใส่ทั้งหมดเลย ถ้าเป็นหลักร้อยหรือ3หลักเนี่ย เราส่วนหลังหรือส่วนท้ายเราใส่เลขได้3ตัว ส่วนหน้าเราก็ใส่เลขทั้งหมดนะคะแต่ถ้าเป็น หน้าคูณหน้าหลังคูณหลังหน้าคูณหลังหลังคูณหน้าแบบนี้เราจะต้อง ใส่เลขหลักหน่วยได้ตัวเดียวหลักสิบได้ตัวเดียวนะคะแล้วก็ทดทดทดไปข้างหน้าอย่างนี้นะคะไม่เหมือนกันนะคะ คราวนี้เรามา ใส่คำตอบคำตอบนี้เลขหลักสิบคราวนี้เลขหลักสิบส่วนท้ายเราใส่ได้2ตัว2ตัวเราได้ 3,672 เราใส่ได้แค่2ตัวก็คือเราใส่ได้แค่72 2ตัวแล้วก็ทด36ไว้ข้างบนนะคะทด36ไว้แล้วผลลบมันคือลบ22ลบ22บวก36ก็คือพูดง่ายๆ36ลบ22นั่นเอง36ลบ22ก็เท่ากับ14เราก็ได้คำตอบเป็น 1,472 นะคะ ซึ่งวิธีการจะช้ากว่าเดิมนะคะ ช้ากว่าวิธีที่เราคูณทำแบบเดิมนะคะทำแบบเก่า ก็คือแบบที่เราหาแบบนี้ค่ะจะเร็วกว่า ถ้าเป็นเลขที่มันห่างจากหลักร้อยกับหลักพันมากๆนะคะเราหาแบบนี้ไปเลยจะเร็วกว่าหาแบบนี้ไปเลยนะคะ46คูณ32นี้หาแบบนี้ไปเลยนะคะหน้าคูณหน้าหลังคูณหลังไปเลยหน้าคูณหน้า4คูณ12 4คูณ3ได้12หลังคูณหลัง6คูณ2ได้12หน้าคูณหลังตรงนี้8 4คูณ2ได้8 6คูณ3เป็น18 18บวก8 18บวก8 18บวก8เป็น26นะคะแล้วเราก็มาหาคำตอบไปเลยจะเร็วกว่าอันนี้นะคะจะง่ายกว่าแบบนี้หลักหน่วยได้มา12แล้วก็ใส่หลักหน่วยได้ตัวเดียวคือ2ทดไว้1หลัก10เป็น26 26บวกอีก1ที่ทดไว้เป็น27แล้วก็ใส่ได้ตัวเดียว7 27ก็ไปทด2 12บวก2ที่ทดไว้12 13 14ก็ได้ 1,472 ได้คำตอบเท่ากันนะคะแต่วิธีนี้จะเร็วกว่าแต่แบบนี้จะเร็วกว่านะคะถ้าเป็นเลขที่มันห่างจากหลักร้อยหรือหลักพันมากๆแต่ถ้าใกล้ๆเช่น80ขึ้นไป90ขึ้นไปใช้วิธีนี้จะเร็วกว่านะคะแต่ถ้ามันห่างจากหลักร้อยหลักพันมากๆใช้วิธีนี้จะเร็วกว่าค่ะก็วันนี้ก็จบเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ